เกมทุกวันนี้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ ห้าสิบ จิก ร้อย สองร้อย เกมมือถือยังเป็น สิบ เรียกได้ว่าเกมใหญ่ จนเครื่องเราต้องร้องขอชีวิต คนเล่นก็ร้องขอชีวิตด้วย โหลดกันที่ยังนาน บางคนรอโหลดเกม จนต้องถามว่าฉันมาทำอะไรที่นี่ เรียกว่าเกมไม่ได้ขับเคลื่อนที่สเปคอย่างเดียว แต่ขับเคลื่อนที่ใจล้วนๆ จริงๆเกมใหญ่ๆมันก็ดีแหละครับ แต่เกมเล็กๆเบาๆ แบบมินิมอล เกมเบาๆ คุณภาพคับแก้ว มันยังไม่ได้หายไป และยังมีในยุคนี้ครับ ดังนั้นวันนี้ผม MheeGamer ก็เลยจะพาทุกคนไปรู้จักกับเกมเล็กๆ แต่ผมไม่เล็กนะครับ
ไม่เล็กนะครับ
หมายถึงความสนุกครับ เกมบางเกมเนี่ยเล็กขนาด ยี่สิบ เมก มันจะเล็กอะไรขนาดนั้น แล้วจะมีเกมอะไรบ้าง ลองไปดูกันดีกว่าครับ และแน่นอน ถ้าเกิดเราพูดถึงอะไรที่เล็ก บางเบา ใช้งานง่าย คุ้มค่า นอกจากเกมมันมีอีกอย่างหนึ่งครับ นั่นคือไม้จิ้มฟัน ทุย ไม่ใช่ครับ แต่ที่อยากจะนำเสนอให้ทุกคนรู้จักคือ จี เอฟ หกสิบสาม Thin แล็ปท็อปบางเบาสุดเรียบหรู ที่มีน้ำหนักแค่ หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัมเท่านั้น เรียกว่าเบา แข็งแรง ทนทาน และมีวัสดุชั้นดี มาพร้อมกับตัวเครื่องที่มีประสิทธิภาพแบบสุดๆ กับ ซี พี ยู Intel Gen สิบเอ็ด และ NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สามสิบ Series และหน้าจอใหญ่ถึง สิบหกจุดห้า นิ้ว ใหญ่แบบกระแทกตา แต่ว่าเบาและแสดงผลลื่นไหลแบบกระแทกใจ เพราะงั้นจะดูอะไรใหญ่เล็ก ก็ฟินกันเต็มๆ จอใหญ่มาพร้อมกับคีย์บอร์ดสีแดงแรงสามเท่า คมชัด กดเฉียบ ปรับความสว่างได้มากถึง สาม ระดับ รองรับการกดถึง ยี่สิบ ล้านครั้ง กดไปเถอะครับ กดให้สบายใจ กดยังไงก็ไม่พัง และก็สบายเครื่อง ด้วยระบบระบายความร้อน Cooler Boost แบบใหม่ ระบบระบายความร้อนยอดเยี่ยม และทันสมัย และที่แน่ๆขาดไม่ได้เลยคือ เอกสิทธิ์เฉพาะจาก เอ็ม เอส ไอ เอ็ม เอส ไอ Center รุ่นใหม่ ที่เต็มไปด้วยลูกเล่นหลากหลายสำหรับตัวเครื่อง หรือจะส่องสถานะ เอส เอส ดี ซี พี ยู จี พี ยู ปรับแต่งอะไรได้ตามสบาย ปรับแต่งได้ดังใจ นอกจากนี้ยังมี เอ็ม เอส ไอ App Player ซอฟต์แวร์ที่ เอ็ม เอส ไอ พัฒนาร่วมกับ BlueStacks ทำให้เล่นเกมมือถือได้ และยังมีความสามารถอื่นๆอีกมากมาย เรียกว่าของ เอ็ม เอส ไอ เอง ไม่ต้องหาเจ้าอื่นมาใช้ให้เสียวไส้ทั้งหมดนี้ทำให้ จี เอฟ หกสิบสาม Thin เป็นแล็ปท็อปบางเฉียบ เรียบแต่โก้ เบาแต่เทพ ให้แฟชั่น ที่จะเล่นเกมก็ดี ดูหนังฟังเพลงหรือจะทำงานก็ได้ จะเป็นงานเล็ก หรืองานไม่ใหญ่แน่นะวีก็ทำได้หมด พกไปได้ทุกที่ พร้อมเปิดตี้ทุกสถานการณ์ ตี้เล่นเกมเหรอ เปล่าครับ ตี้หมูกระทะ ถ้าเกิดใครกำลังมาหาแล็ปท็อปดีๆ เอา <laughs> ได้เหรอวะ เออ นั่นแหละ ถ้าเกิดใครกำลังหาแล็ปท็อปดีๆ คุณภาพคับแก้ว เหมาะมือถือง่ายไปกินที่ร้านหมูกระทะได้ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ จี เอฟ หกสิบสาม Thin แล้วถ้าเกิดผมพูดถึงหมูกระทะเมื่อกี้เนี่ย มันจะขาดเกมนี้ไปได้ยังไงครับ Bacon Rebellion เกมเล็กๆสุดปั่น เรื่องราวของเหล่าหมูในฟาร์มนับร้อยนับพันตัว ที่มันรวมตัวกัน และลุกฮือขึ้นก่อกบฏพวกมัน จะไม่ยอมเป็นเบคอนอีกต่อไป แต่เพื่อความสุขของเหล่าสาวกลัทธิเบคอน ผู้หิวโหยตามร้านบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่าง หมูกระทะ ชาบู เหล่าเจ้าของฟาร์ม จึงต้องร่วมมือกัน เพื่อต่อต้านพวกหมูติดอาวุธเหล่านี้ <laughs> จริงๆตัวเกมเป็นเกม pixel art ครับ วิธีเล่นก็ไม่มีอะไรมาก เป็นเกมที่เน้นยิงแหลกแจกกระสุนสู้กับเหล่าหมู ที่มันจะด่าหน้ากันเข้ามาเรื่อยๆ ต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด อธิบายง่ายๆ ถ้าเกิดใครเคยเล่น Vampire Survivor เกมนี้ก็จะ feel ประมาณนั้นแหละครับ เป็นเกมคล้ายๆกัน เอาจริงๆเกมนี้พื้นที่เล็ก และขนาดแทบไม่ต่างจาก Vampire Survivor เลยครับ แต่เกมนี้เนี่ยเราจะต้องตั้งรับพวกหมูไปเรื่อยๆ ไม่มีการจับเวลา และการสาดกระสุนก็ไม่หวือหวาเท่าไหร่ แต่เป็นเกมที่สนุกเล่นได้เรื่อยๆครับ ยิงไปมันไป ดนตรีก็เท่ แล้วเกมก็มีการอัพ skill ต่างๆไปเรื่อยๆครับ เราจะเก่งขึ้นตามของที่เก็บได้ แต่พวกหมูมันก็จะโหดขึ้นเหมือนกัน โหดแบบว่าไม่น่าเชื่อ ว่าบนโลกนี้จะมีหมูอะไรโหดขนาดนี้ แล้วก็จะมีการนับแต้ม มีการวัด high score ระหว่างทางก็มีการเก็บ skin หมวก ซึ่งเขาบอกว่ามีหมวกมากถึง ยี่สิบห้า แบบเอามาให้ชาวนาของเราใส่อะนะครับ แล้วพูดถึง Bacon Rebellion เนี่ย จริงๆ ขอเข้าชั่วโมงประวัติศาสตร์นิดนึง จริงๆ มีเหตุการณ์จริง ที่ชื่อว่า Bacon Rebellion ด้วยนะครับ เป็นการก่อกบฏของนายเบคอน ที่ต้องการจะขับไล่ชนพื้นเมืองออกจากเวอร์จิเนีย แต่ก็ทำไม่สำเร็จนะครับ ไม่มีอะไรเอามาเล่าให้ฟังชื่อมันเหมือนกันเฉยๆ เอาละครับ ต่อไปคือเกม Mini Thief เรื่องราวของโจรตัวจิ๋วแต่ไม่ได้จิ๋วแค่โจรเพราะเกมนี้มีขนาดแค่ สิบ เมกกว่าเท่านั้นเอง เกมเล็กจนไม่รู้จะเล็กยังไง ไฟล์รูปยังใหญ่กว่า โดยเกมเนี่ยเป็นเรื่องราวของปรมาจารย์จอมโจรที่ยากจนข้นแค้นและต้องออกปล้น เพื่อหาของมาประทังชีวิต คือไม่ดีนะครับ เป็นโจรแค่ในเกมพออย่าเป็นโจรในชีวิตจริง เกมนี้ก็เล่นง่ายๆครับ ก็คือไปปล้น โดยเราจะต้องออกปล้นตามสถานที่ต่างๆ ที่เกมกำหนดไว้ให้ บงบ้านคฤหงคฤหาสน์ร้านของร้านค้าอะไรก็แล้วแต่ปล้นไปในเวลาที่กำหนด เดินหาของมีค่าในความมืดมิด สะเดาะกุญแจ ตัดไฟใส่กลอน งานถนัดของเราทั้งนั้น ได้ของมีค่าแล้วก็หลบหนีออกจากสถานที่ให้ได้ และเมื่อจบก็จะมีการซื้ออุปกรณ์ที่มีของตั้งแต่เทพเทพยันแปลกๆ เพื่ออัปเกรด skill โจรและทำชั่วเป็นวัฏจักรต่อไป เพราะว่าการปล้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับ ในเกมจะมีอุปสรรคต่างๆ ให้เราใจเต้นเป็นระยะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของบ้านที่เดินมาตอนไหนก็ไม่รู้ หมาดุแถมกัดด้วย อย่าให้หมามันกัดขาของพี่ได้ กล้องวงจรปิดแบบล้ำๆหรือแม้แต่กับดักระดับ Mission Impossible ที่บ้านวางเอาไว้ คือนี่มันบ้านคนหรือบ้านองค์กรข้ามชาติก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าถ้าเกิดถูกจับได้ก็ติดคุกไปตามระเบียบ เป็นอีกเกมที่ภาพน่ารักเล่นง่ายแล้วก็ท้าทาย แถมเราสามารถชวนเพื่อนออกไปปล้นแบบ co-op ได้ด้วย และเกมนี้มีภาษาไทยด้วยนะครับ ใครอยากลองเล่นก็หามาเล่นกันดู อีกเกมคือ Paper Please ถ้าเกิดพูดถึงเกมเล็กๆ ก็จะต้องเติมเกมนี้ไปซะหน่อยครับ Paper Please เป็นเกมอินดี้ที่เล่าเรื่องราวน่าสะเทือนใจของเจ้าหน้าที่ด่านตมของประเทศสมมุติที่ชื่อว่าอาทรอสกา โดย gameplay ของเกมนี้เป็นเกม Point and Click ที่เราจะมีหน้าที่ตรวจเอกสารของคนมารอเข้าประเทศ โดยเราต้องตรวจว่าพวกเขาพยายามจะเข้าเมืองผิดกฎหมายหรือเปล่า มีเอกสารอะไรผิดไหม ตั้งใจจะมาทำผิดกฎหมายหรือเปล่า เป็นเกมที่ดูเหมือนจะง่าย แต่ความจริง gameplay มันค่อนข้างเล่นกับจิตใจเราครับ คือในเกมเนี่ยทุกครั้งที่เราตรวจเราจะได้ค่าตอบแทนอันน้อยนิด และบางทีเกมมันก็จะยิ่งเล่นกับศีลธรรมในใจ ว่าเราจะยอมหลับตาข้างหนึ่ง เพื่อให้คนที่ต้องการผ่านด่านนี้จริง ๆ ผ่านไป และโดนหักเงิน หรือไม่ให้ผ่านแล้วเราได้เงินที่เป็นค่าตรวจ เกมมีอะไรอย่างนี้เยอะครับ และถึง gameplay มันจะเป็นแค่การตรวจเอกสารเฉยๆ แต่เกมมันนำเสนอดี สนุก และสามารถเอาไปเล่นที่เครื่องไหนก็ได้ เป็นเกมเล็กแต่คุณภาพโคตรคับแก้ว วันนี้เกมนี้เป็นเกมสุดท้ายแล้วกันครับ กับ Block Post เกมนี้เนี่ยเป็นเกมยิงมุมมองบุคคลที่ หนึ่ง ที่เรียกเลยว่าถ้าเกิดพูดถึง gameplay มันก็คือ เอฟ พี เอส Classic ครับ เป็นเกมแนวยิงที่รูปตัวละครเป็นบล็อกบล็อกแนวแนว Minecraft โดยตัวเกมเป็นเกมยิงที่สนุก แผนที่เยอะและมีโหมดมากมาย เป็นเกมเล่นฟรีด้วยครับ เป็นเกมยิงที่เล่นเพลินๆ ถ้าเกิดใครกำลังมองหาเกมยิงเบาๆเครื่อง ก็น่าลองโหลดมาเล่นดูครับ เกมฟรี ส่วนวันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ กับเกมเล็กเบาบางและสบายเครื่อง สบายกระเป๋าตังค์แต่ความสนุกยังอยู่ในระดับที่ใช้ได้เลย บางเกมสนุกมากๆด้วย บางเกมก็ชวนหัวร้อน ไม่ก็ดูดเวลาซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมาะสำหรับคนที่หาอะไรเล่นฆ่าเวลา หรือจะเล่นจริงจังก็ได้ ไม่ซีเรียสก็ดี เกมเหล่านี้ส่วนใหญ่จะเป็นเกมที่ภาพง่ายๆครับ pixel art ไม่ก็ สิบหก บิต แปด บิต เป็นเกมเล็กๆ ที่ต้องบอกว่าไม่ถึงร้อยเมก บางเกมไม่ถึง สิบยี่สิบ เมกด้วยซ้ำเล็กมากๆ แต่ยังมีเกมแบบนี้อีกเยอะแยะเลยครับ แต่ต้องบอกว่าความเล็กของเกม มันไม่ได้บ่งบอกถึงความสนุกครับ แต่มันก็เป็นจุดเด่นที่ทำให้ทุกเครื่อง หรือทุกคนเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็ไม่ใช่เกมใหญ่ทุกเกมจะสนุกเหมือนกัน เอาเป็นว่ามีเกมอะไรเล็กๆ แล้วอยากแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักก็คอมเมนต์คุยกันได้ครับ แน่นอนว่าถ้าเกิดใครกำลังมองหาแล็ปท็อปเล็กๆ เบาๆ พกง่าย แต่ว่าคุณภาพไม่เล็ก และเล่นเกมใน list นี้รวมถึงเกมใหญ่ได้หลายเกม เล่นเกมระดับท็อปได้ทำงานได้ ดูหนังฟังเพลงก็ลื่นๆทำอะไรได้ครบเครื่องหมดเลย ก็ขอฝาก จี เอฟ หกสิบสาม Thin เอาไว้ด้วย เป็นอีกทางเลือกเบาๆสำหรับคนกำลังมองหาแล็ปท็อปสำหรับวันนี้ผม MheeGamer ก็ต้องขอตัวไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยังถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ วันนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีครับ